ถ้าคุณไปตัดหลายๆบ้านสักห้าบ้านสิบบ้านเนี่ยแล้วปล่อยน้ำทิ้งแบบเนี้ย มันจะเกิดความเสียหายแค่ไหน
ตัดตรงไหนพี่ที่ที่ตรงนี้ใช่ไหม
แถวนี้ครับ น้ำพุ่งออกจากตรงนี้เลยครับ
อืมเขายกหม้อไป
ยกทั้งชุดเลยครับยกชุดนี้ไปเลยครับตอนนี้เป็นคือเขามาต่อใหม่ ครับ
อืม
เขามาต่อต่อในวันนั้นแหละช่วงเย็นๆไม่รู้ว่าเขามาตัดวันไหน
ครับ อืม
คือวันอังคารเนี่ยผมไม่ได้เปิดร้าน ทีเนี้ยผมเข้ามาวันพุธเกือบเกือบเที่ยงในประมาณนี้แหละ
ครับ
ครับ
แถวนั้นท่วมหมดเลย
ใช่ครับมันก็เออไปด้านหลังทีเนี้ย
ที่เปิดประตูเลยแล้วเดินเข้าไปอ่าเดินเข้าไปแล้วก็
ทีนี้ ทีนี้อย่างนี้นะพี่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 เข้าตามเข้ามาดูนิดนึงครับ
อ่า ไป
ตรงเนี้ย มันเป็นหลุมลงไป ขนาดมันเป็นหลุมน้ำยังท่วมเลยพี่คิดว่ามันจะไหลลงตรงนี้เยอะแค่ไหน
อ๋อ อ๋อครับ
นี่เข้ามาดูเลยครับ
ข้างในเป็นหลุม
เนี่ยครับ มีหลุมเป็นท่อ
อ๋อเป็นรอยแตก
อ่าน้ำมันตกลงนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนั้นน่ะยังท่วมแล้วมันจะลงตรงนี้เยอะแค่ไหนพี่ลองคิดดูว่าปริมาณน้ำ
อืมพี่พี่เอายาก
จากการที่ประปานะครับประปาเขามาเขามาตัดน้ำนะครับ ผม ผมคือผม สื่อสารกับช่างผิดพลาดนะครับผมเข้าใจว่าให้ช่างไปจ่ายค่าน้ำแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วผมให้ไปจ่ายแต่ค่าไฟ ทีเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นค้างสองเดือน ครับกลายเป็นค้างสองเดือนเขาก็มาตัดตามเกณฑ์นั้นผม ตัวตัวผมเองไม่ติดใจนะครับ ผมไม่ติดใจแต่ผมติดใจตรงที่ เจ้าหน้าที่มาตัดแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ
ครับ
ผมติดใจตรงนี้มากกว่านะครับ
อืม
จึง อยากถามเลยว่า ถ้าคุณไปตัดหลายๆบ้านสักห้าบ้านสิบบ้านเนี่ยแล้วปล่อยน้ำทิ้งแบบเนี้ย มันจะเกิดความเสียหายแค่ไหนนะครับ
ครับ
น้ำปริมาณมากนะครับที่มันทิ้งไปเราไม่รู้ตัดตั้งแต่กี่โมง ครับ
อืม
ผมเข้ามาที่ร้านเกือบเที่ยงครับ น้ำเอ่อนองเต็มด้านหลังเลย
อืม
นะครับ
ได้แจ้งเขาไหมฮะว่าเออน้ำน้ำมันไหลทิ้งเนี่ยคุณมาตัดหม้ออะไรได้แจ้งเขาไหม
อ๋อวันนั้น หลังจากที่ผมเห็นว่า เขาตัดหม้อไปผมก็ผมให้แฟนโทรไปที่ประปา ให้มาต่อคืนนะครับแล้วก็ให้มาซ่อม ที่มันที่มันที่มันแตกนะครับที่น้ำมันรั่วด้วย สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็มา
ครับ
นะครับสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็มามาแล้วก็มาอุดไว้ก่อน
อืมอืม
มาอุดไว้ก่อนแต่ยังไม่ต่อนะครับ มาอุดไว้ก่อนเขามาต่ออีกทีก็ตอน
อ่าอ่า
เย็นๆแล้วนะครับ
ครับ
ก็โทรไปตาม ว่ามาต่อน้ำให้หน่อยเพราะว่าผมไม่มีน้ำใช้ทั้งวันเลย
อ่า
มาต่อเสร็จประมาณเกือบเกือบห้าโมงนะครับ
แล้ว
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ